สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยพุทธทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งที่พวกเราต้องคอยออกมาปกป้องชาติบ้านเมืองของเรานะครับ เพื่อเป็นปากเป็นเสียงกับพระคุณเจ้า รูปใหญ่ ๆ ที่ดัง ๆ ตอนนี้แหละครับเพราะว่าท่านไม่ได้ออกมาเพราะท่านอยู่ในศีลในธรรมนะครับ ตอนเช้าเราก็ไปมหาไทยนะครับ แต่ตอนนี้ตอนบ่ายเรามาที่ศูนย์รับร้องทุกข์ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ ตอนเช้าเราไปที่มหาไทยก็มีอุปสรรคนิดหน่อยครับ เพราะว่าเราพูดสิ่งที่ลึกๆ ก็มีคนมาขัดขวางครับไม่ให้เราพูด เรื่องศาสนาอย่าสร้างความแตกแยกเป็นเรื่องละเอียดอ่อนไอ้พวกนี้คำนี้มันใช้ได้กับคนบางคน แต่ว่าพี่น้องอปปสนี่ไม่เชื่อหรอกครับพวกเรารู้เท่าทันพวกนี้ เป็นลัทธิเดียวที่ไปอยู่ที่ไหนก็สร้างความเดือดร้อนทั่วโลกนะครับเขาคิดว่าในแผ่นดินนะอันเราสร้างมาเพิ่งเกิดมา1,400 กว่าปีนี่เป็นสร้างมาได้ยังไงครับ ศาสนาพุทธเรา 2568 เรายึดถือมาตั้งนานแล้วตอนนี้ประเทศใดเราก็กำลังเนื้อหอมดังทุกอย่างทั้งมรดกโลกก็เยอะนะครับซึ่งเป็นมรดกโลกทั้งอาหารการกินทั้งถาวรวัตถุโบราณพวกนี้ ดังเพราะว่าเป็นศาสนาพุทธเป็นศาสนาดั้งเดิมที่บรรพบุรุษของเรารักษาไว้ให้พวกเรานะครับมาถึงยุคเราเนี่ย ศาสนาเรามีภัยเราต้องช่วยกันมาปกป้องนะครับขอให้ชาวไทยพุทธเกาะกลุ่มกันเยอะๆนะครับอย่าไปอยู่ต่างคนต่างอยู่ให้สามัคคีกันไว้นะมันทำอะไรไว้เราก็ต้องทำตอบนะครับให้เหมือนพม่าศรีลังกาพวกนี้เขาแค่บังกลาเทศเขามีพุทธเปอร์เซ็นต์เดียวครับแต่เขาเข้มแข็ง แต่ของเราเนี่ยในประเทศเนี่ยตั้ง 95% แต่ คนละอย่างเลยครับเพราะว่าศาสนาพุทธเราสอนให้มีเมตตาความมีเมตตากรุณาต้องแยกแยะเพราะว่ามันเป็นช่องว่างให้พวกลัทธิเปรตนรกไอ้พวกนี้มันเข้าแทรกเข้ามาได้นะครับมันถึงทำลายเราไง แล้วก็เรื่องที่เกิดทุกวันนี้พี่น้องก็อย่าไปพึ่งสั่นคลอนอย่าพึ่งเสื่อมคลายนะครับมาทำลายความศรัทธาของเราให้เราเสื่อมจากศาสนาพุทธทั้งที่ศาสนาพุทธเขาก็อยู่เขาดีคำสอนก็ดีอยู่แล้วแต่เป็นส่วนบุคคลที่โดนมารมาผจญนะครับสร้าง ไอ้เล่ห์เหลี่ยม ให้พระท่านพระท่านก็มีเมตตาอยู่แล้วเนาะโยมเอาอะไรไปถวายท่านก็ต้องรับอยู่แล้วแต่ท่านไม่รู้ว่ามันใส่อะไรไปมั่ง ถ้าเรื่องจริงๆเนี่ย ถ้าเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวนี่มันจะไม่ค่อยเปิดเผยมาแบบนี้อันนี้ถ่ายคลิปไว้อะพระทะเลาะกันอย่างนี้ก็มีคนถ่ายคลิปเราก็รู้อยู่แล้วกระบวนการพวกนี้เราถึงมาร้องเรียกร้องความเป็นธรรมให้ท่านนะครับให้ตรวจสอบว่าไม่มีกระบวนการอยู่ข้างหลังไหมเดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นข้างบนนะครับวันนี้เรามาที่ทำเนียบรัฐบาลตอนเช้าเราไปมหาดไทยมาแล้วไม่รู้จะราบรื่นเหมือนเดิมหรือเปล่าจะมีหนอนบ่อนไส้พวกที่พูดไอ้พวกคำพูดที่มันปิดปากชาวไทยพุทธคือพหุวัฒนธรรม น่าจะพูดเรื่องศาสนาเป็นเรื่องละเอียดอ่อน สร้างความแตกแยกกับพวกนี้แล้วบอกคนไทยพุทธทุกคนจะเงียบกันหมดแต่ไทยอปปสพี่น้องอปปสนี่รู้เท่าทันพวกนี้เราจะไม่เชื่อพวกมันนะครับที่ฟังอยู่ข้างหลังเราเนี่ยขอให้เกาะกลุ่มแล้วก็ตั้งเป็นกลุ่มของเราไว้นะครับให้เข้มแข็งเอาไว้นะครับปกป้องชาติบ้านเมืองของเรา สวรรค์มีจริงนรกมีจริงคนที่ทำบาปทำกรรมไว้ตอนนี้นรกกำลังรออยู่ครับเป็นพวกผีกายพวกนี้นะครับมันมีข้อในพระไตรปิฎกอยู่นะครับพี่น้องครับขอให้เชื่อมั่นนะครับศาสนาพุทธเราดีที่สุดในโลกให้เป็นของจริงอาชีพภาพที่เราเห็นนั้นเป็นส่วนบุคคลนะครับ ขอให้เคยทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้นไม่ต้องเป็นเสื่อมคลายนะครับขอบคุณครับพี่น้อง
สวัสดีครับคนไทยทั้งประเทศแล้ว พร้อมด้วยพระสงฆ์ที่เคารพสักการะที่สูงสุดของประเทศชาติเรา คือในธงชาติเป็นสีขาวและเป็นสีแห่ง มันชัดเจน การที่ทำลายเนี่ยการที่ว่าไปทำลายศาสนาเนี่ยผมว่าไม่ดีเลยที่เราคนพุทธเนี่ยคุณอย่าทำเป็นลูกกระท้อนนะคุณทุบจะให้หวานมันไม่ใช่หวานนะครับมันทำให้ช้ำใจ เราคนพุทธเนี่ยเราต้องรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นที่ตั้งเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ การนั้นผมมองแล้วเนี่ยเป็นลักษณะการสร้างภาพ คือคนเราเนี่ยลักษณะว่าทำให้พระอย่างนี้มีอย่างเงี้ย ผมถามจริงๆถ้าคุณไม่ไปถ่ายไว้ไม่มีการสร้างภาพมันมีออกมาคลิปแบบเนี้ยมันไม่เหมาะสมครับ เราไม่ใช่เด็กๆแล้วทุกคนคนไทยก็ฉลาดเขาไม่ได้โง่ เพราะเขากินข้าวทุกวันกินน้ำผึ้งเลี้ยงสมองให้ฉลาดเขาไม่โง่นะครับ แล้วต้องมีจิตใจเมตตาโออมรีเมืองไทยเป็นเมืองพุทธเป็นเมืองที่ใครๆอยากจะมาเที่ยวท่องเที่ยวในประเทศไทย ไม่ว่าถ้าออกทางสื่อในวันอาสาฬหบูชาเนี่ยคุณควรจะเอามาพูดไหม มันสมควรจะพูดไหมถ้าเป็นคนไทย คุณไม่คิดเลยคุณพูดไปเป็นการทำลายเหมือนการหยิกเนื้อคุณเองให้เจ็บอะ จะผิดจะถูกมันเป็นเรื่องของทางสงฆ์เขาเรื่องของทางเจ้าหน้าที่เขาเพราะต้องพิสูจน์ก่อนแล้วคุณแน่ใจคุณไปด่าเอาโอ้ทั้งเฟซบุ๊กทั้งไลน์เนี่ยมันไม่เหมาะสมแล้วถ้าเป็นคนไทยที่ฉลาดนะ คนไทยที่กินข้าวที่ฉลาดอยู่เมืองพุทธเนี่ยไม่ควรพูดแบบนี้ ผมในฐานะที่คนไทยพุทธเนี่ยผมเสียใจนะครับ